ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ จะมีการจัดงานกันเต็มไปหมดเลย วันนี้เลยเอาเมนูนี้มาบอกกันครับ น้ำจิ้มเมี่ยงหรือน้ำจิ้มถั่วตัดนั่นเองครับทำกันทีๆนึงต้องทำกันเยอะๆเลยนะครับนำมาราดกินกับอะไรก็ได้ จะราดอยู่บนหมูบนเนื้อสัตว์ต่างๆ เด็ดทั้งนั้นเลยครับ เริ่มนำเครื่องปั่นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูครับ แล้วก็พริกจินดาครับ กระเทียมครับ แล้วก็รากผักชีครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ เกลือครับ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ ถั่วตัดครับพระเอกของงานนี้ครับ ผักชีที่เหลือก็ใส่ไปได้เลยครับ แล้วก็เริ่มปั่นได้เลยครับ เทลงถ้วยแล้วเนี่ยเชฟก็จะใส่ถั่วป่นลงไปอีกครับโรยผักชีลงไปอีกครับ เพิ่มความหอมนะครับนำไปราดบนเนื้อสัตว์ได้ทุกตัวเลยนะครับ ใช้ผักที่ชอบนะครับ เอามาห่อแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์เข้าไปตรงกลางนะครับ